พ้ออีกแล้วจ้า เห็ดเหลือง อันวีไวๆ นั่นวียุงนะจ้า ฝนกะตกพี่น้องเอ้ย ฝนกะตก เก็บฟ้าวๆ เบิ่งจ้า เบิ่ง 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 โอ้ย ยุงก็ออกมานะคะ เพราะว่าอันขี้นางงอกนางเงียกะสิหยุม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 โลดเด้อ ยุงหลาย
ดอกงาม
ดอกอย่างงามเลย นี่ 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 พี่น้อง โอ้ย อ่อน อ่อนดีดี โอ้ย
ตุปุนี่แม่นบ่นี่แม่
แม่น หมดแต่ศาสตร์นี่
นั่น
มันกำลังสิหวายพี่ ก็ได้ มันกำลังจะเริ่มออกพี่น้อง อัน เอ้ย มันจะจับหัวแม่นบ่ มันบ่กัดดอก มันมีความรู้สึก เห็ดมาปุ้ยข้างนะ